โอ้โหไฮโซสาวแก๊งเพื่อนอ้ำอวดชีวิตหรูหรานอนโรงเรมระดับ เป็นไฮโซสาวสวยหนึ่งในแก๊งเพื่อนสนิทซุปตาระดับประเทศอ้ำพัชราภาสำหรับแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติเป็นลูกสาวคนเดียวของมหาเศรษฐีร้อยเอกเสรณีและปัญญชลีเพ็ญชาติล่าสุดแหวนแหวนได้ออกมาโพสต์ภาพอินสตาแกรมชีวิตส่วนตัวหลังจากที่ได้เผกกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศอียิปต์ โดยโพสต์นี้เหวนเหวนได้เขียนเล่าว่าปิดท้ายทริปอียิปต์ที่โรงแรมโซฟิเทลลีเจนโอแคทรัคหนึ่งในโรงแรมที่สวยที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในอียิปต์และเป็นเป็นโรงแรมที่เกเตอร์คริสติสเกิดแรงบันดาลใจและเขียนนิยายเรื่อง Death on the Nile ที่โรงแรมแห่งนี้อีกด้วยแทอัสของที่นี่ขึ้นชื่อมากว่ามีวิวแม่น้ำในที่สวยที่สุดในเมืองอสวนยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกดินมีเรือฟลักเกอร์ ล่องอยู่ในแม่น้ำในสวยเหมือนภาพวาดขอบคุณน้องรีฟชริฟหนึ่งหนึ่งสามผู้จัด private tour แบบตามใจลูกค้าขั้นสุดที่จัดให้เจได้ฟินสมใจก่อนกลับนะจ้าอุตส่าห์จัดที่ วี ไอ พี นั่งทานไฮทีที่เฉพาะแขกของโรงแรมนั่งได้ให้อีกด้วยวิวสวยแบบเจนอนตายตาหลับใครอยากไปอียิปต์หรือ Middle East ที่เรื่องเยอะแบบดิฉันแนะนำให้ติดต่อบริษัทนางค่ะ